ไอ้ตั้มเราอยากรู้ประวัติดำเนินมันมีประวัติยังไงบ้างวะ
ไอ
อัมพวาไม่เหรอที่เป็นยาที่อะไรเหี้ย
ตอนเนี้ยถ้าเราจะไปตลาดอัมพวาเราต้องเบี่ยงทางซ้ายเห็นไหมตามเนี่ย
อ๋อ
หนึ่งกิโลอะ
ยินดีต้อนรับสู่อัมพวา
อัมพวาจะถึงก่อนแต่ถ้ามันสะดวกจะตรงมาอีกคือ
อืม
แต่แต่อัมพวามันไม่มีไม่มีนะวันนี้มันธรรมดา
ใช่
อ่า
ไอตอนแรกคนที่ไปใช่ไหมเขาก็บอกเฮ้ยเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปมีตลาดมะพร้าวอร่อยอย่างนี้เลยใช่ไหมไอเพื่อนเขาก็บอกว่าเฮ้ยอัมพวาอัมพวา
อ่า เออ อ๋อ
เขินไอ้เหี้ย จะเล่นยังเขินเลย
แล้วพอมันไปแล้วเพื่อนมันก็เลยเพี้ยนกันเฮ้ยตลาดนั่นแหละไอ้อัมพวาอัมพวา
อ๋อ
เพี้ยนมาเรื่อยเป็นอัมพวา
นี่เหรอทางเข้าเหรอ
นี่มันนู่นมันเรียกอยู่นู่น
เขียนทางออกไหมเหรอ
มันต้องเลี้ยวไปทางซ้ายป่ะ
ทางนู้นไม่เหรอ
เออมันเรียกมาทางขวาเมื่อกี้เมื่อกี้ที่มัน
อันนั้นมันเขียนทางเดิน
บอก ตรงนี้เรากำลังจะไปไหน
ไปเล่นงิ้วที่ไหน
ครับผม
เรือพายครับพี่
ซุป สี่คน อันนี้ใช่ไหมครับ